อยากจะพูดหน้ากล้อง แต่ไม่มีความมั่นใจเลยครับ จะทำไงดี
อยู่บ้านป้องกันใส่แมสเราไปไหนด้วย ฮัลโหลฮัลโหล
กราบสวัสดีโฮโมเซเปียนที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเกมจากช่อง iGame Creator เหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็การกล้าแสดงออกหน้ากล้องอะไรประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็เช่นเคยครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแชร์ ประสบการณ์ของผมอีกแน่นอน อยากแสดงออกหน้ากล้อง แต่ไม่กล้า ไม่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดแยกเป็น สอง part part แรกก็คือ part ของ mindset และ part ที่ สอง ก็คือ part ของการปฏิบัติ โอเค part แรกก็คือ part ของ mindset สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนไว้เลยนะครับ ก็คือสิ่งที่จะทำให้คุณกล้าทำอะไรบางอย่าง กล้าเริ่มต้นทำอะไรบางอย่าง กล้าออกมาจาก comfort zone ของตัวเอง น่าจะเป็นเรื่องของ mindset ผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของ mindset มากๆ ผมมองว่าการที่คุณเนี่ยไม่กล้าพูดหน้ากล้อง ไม่กล้าแสดงออก ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง หรือกังวลเครียดอะไรบางอย่าง มันมาจากความคิดของคุณที่คิดฟุ้งซ่านไปเรื่อยว่าถ้าเราทำอย่างนี้ คนอื่นจะคิดยังไง ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะส่งผลต่อเรายังไง ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเป็นยังไง และถ้าเรามัวแต่คิดแบบนั้นอ่ะ มันจะไม่มีทางที่เราจะได้ลงมือทำอะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกอย่างนี้เลยครับว่าไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเลยครับ ในการเริ่มทำอะไรบางอย่าง ความหมายของคำว่าไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะของผมนี่คือ ไม่ต้องไปคิดจุกจิก หมายถึงแบบ ไม่ต้องไปคิดว่าคนอื่นจะคิดยังไง ให้เราโฟกัสที่ตัวของเราเอง และไอ้เครื่องมือที่เราจะใช้ทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ คุณก็ต้องโฟกัสกับมัน ไม่ใช่ไปโฟกัสกับความคิดของคนอื่น ไม่ไม่ใช่ไปโฟกัสกับสิ่งที่คนอื่นเขาพูด มันเป็นสิ่งที่แบบบั่นทอนตัวเองครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เริ่มทำไปก่อน มันเป็นเรื่องปกติมากที่เราจะล้มเหลว มันเป็นเรื่องปกติมากโคตรๆ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวความล้มเหลว เริ่มเลยครับ ผมเป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่า ผมเข้าใจอ่ะ เออ ผมเข้าใจความรู้สึก ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างนะครับ ก็อยากจะให้โฮโมเซเปียนทุกท่านนะครับไปดูคลิปแรกของผม แล้วก็ลอง ดูมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูวิวัฒนาการดูการปรับปรุง <laughs> ไม่รู้ว่าดีขึ้นไหมนะ แล้วแต่ทุกคน แต่สำหรับผมผมมองว่ามันก็โอเคขึ้น ถ้าถึงตรงนี้แล้วมีคนที่คิดว่าคลิปผมควรจะปรับปรุงตรงไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ คืออย่างคลิปแรกของผมเนี่ย คือตอนนั้นนะครับผมคิดแค่ว่าผมต้องทำอะไรสักอย่าง ผมก็เลยอัด YouTube พออัด YouTube ปุ๊บ โอเค ลง ไม่คิดอะไรมากเลยตอนนั้นคือแบบไม่คิดจุกจิกไม่คิดเลยไม่แคร์คนอื่นเลยว่าว่าคนอื่นจะคิดไงถ้าเราทำอย่างนี้ คือหลักๆ คือเราไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนเว้ยทุกคน แล้วทีเนี้ยการที่คุณไปคิดอะไรมากเนี่ย มันไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นนะครับ ลงมือทำเลยครับ ผมเป็นกำลังใจให้ ศึกษาหาความรู้แล้วก็ลุยเลยครับ ไม่ต้องรอพร้อม เพราะว่าความจริงแล้วไม่มีความพร้อมที่ดีที่สุด นี่ก็เป็นส่วนของ part mindset ที่ผมอยากจะบอกทุกคน ทีนี้เรามาคุยกันในส่วนของ part ที่ สอง ก็คือเรื่องของการปฏิบัติ ต้องบอกก่อนอย่างนี้นะครับว่าผมเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็น introvert นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยสุงสิงกับสังคม ไม่ค่อยชอบที่จะอยู่กับผู้คนนะครับ แต่ว่าเรามีเป้าหมาย และเป้าหมายของเราเนี่ยมันต้องอยู่กับผู้คน ผมมองว่าเราต้องเริ่มทำสิ่งที่ออกจาก comfort zone ของตัวเอง ต้องเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำมาแชร์เรื่องราวตอนที่แบบเวลาก่อนที่ผมจะเริ่มอัดคลิป เวลาก่อนที่ผมจะ กล้าแสดงออก ผมขอเรียกว่าเป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวในการก่อนที่ผมจะมาถ่ายแต่ละคลิปนะครับ เรามาเริ่มกันที่สิ่งแรก สิ่งแรกนะครับที่ผมมักจะเตรียมตัวตลอดเวลาคือการพูดคนเดียว ผมเป็นบ้าครับผมพูดคนเดียว คุณคิดดูผมพูดคนเดียวจนคนที่บ้านผมทักว่าเป็นบ้าหรือเปล่าพูดคนเดียว เป็นไรพูดคนเดียวอะไรเงี้ย เออผมโดนทักบ่อยมาก ซึ่งผมก็ไม่แคร์เออแล้วแต่ต้องบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยที่ผมทำคลิปเนี่ยไม่ค่อยมีสคริปต์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีสคริปต์แล้ว พอมีสคริปต์เนี่ยเราจะพูดยังไงให้มัน flow เพราะฉะนั้นผมก็เลย พูดคนเดียว ผมก็เลยพูดคนเดียว พูดคนเดียวซ้อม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  ซึ่งเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน คนอื่นจะคิดยังไงก็เรื่องของเขาดิ เออ เออ เราทำเราทำเราทำของเราอ่ะ เออ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ถ้าจะให้ดีนะครับ การพูดคนเดียวเนี่ย ก็ลองพูดหน้ากระจกก็ได้ ลองดูว่าท่าทางของเราเป็นไง ลองดูว่าหน้าเรายิ้มไหม ลองดูว่าหน้าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมมาอัดวิดีโอตรงเนี้ย ผมมาอัดวิดีโอใช่ไหม แต่ว่าผมอัดเป็นกล้องหน้าไง ผมก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมทำยังไง ผมยิ้มแบบไหน ผมเป็นยังไง อะไรประมาณนี้ครับอืมเพราะฉะนั้นนะครับก็อยากจะให้ทุกคนลองฝึกพูดคนเดียวดู ลองมีสคริปต์อะไรอย่างเงี้ย การมีสคริปต์ก็จะช่วยให้คุณพูดได้ flow มากขึ้น รู้ว่าต้องพูดถึงจุดจุดไหน ต้องพูดถึงแค่ตรงไหน อะไรประมาณนี้ เพื่อไม่ให้มันติดลมแล้วพูดไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ และก็อีกเรื่องนึงนะครับที่ผมอยากแชร์ แล้วก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมแบบมีข้อเสียสุดๆด้วย ก็คือเรื่องของบุคลิกแล้วก็ท่าทางครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ ปวดคอนะ ผมเป็นคนที่ปวดคอ ทีเนี้ยเวลาผมปวดคอผมก็ทำเงี้ย ผมทำเงี้ยทำเงี้ย อะไรประมาณเนี้ยปวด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 แล้วเวลาที่ผมอัดคลิปนะครับ มันก็จะมีบางช่วงบางตอนที่ผมแบบ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าทำไมบางคลิปคุณไม่เห็น Premiere Pro ครับ Premiere Pro แอปตัดต่อ KineMaster อะไรก็ตามที่แบบมันช่วย คุณก็แค่ตัดช่วงที่คุณไม่ชอบออก ช่วงที่แบบไม่โอเคออก เพราะว่ายุคสมัยนี้มันเทคโนโลยีมันไปไกลแล้ว เพราะฉะนั้น มันมีวิธีแก้ไขครับ ผมก็มาแชร์ mindset แล้วก็วิธีการที่แบบอยากจะออกหน้ากล้อง ความมั่นใจไม่เครียดไม่กังวลไม่คิดอะไรมากอะไรประมาณนี้ให้เพื่อนๆที่อยากจะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างนะ ไม่จำเป็นต้องมาเป็น YouTube อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังจะเริ่มทำอะไรบางอย่างนะครับ สู้ๆ คือ ช่วงแรกมันยากเว้ยมันไม่มีใครแบบมาเข้าใจเรา มันมันเป็นช่วงที่เราต้องแสดงให้เขาเห็น ดังนั้นเพราะฉะนั้นนะไม่ต้องไปคิดมาก คือมันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ ก็จะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นนะครับ <laughs> แล้วก็โอเค เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย ทุกคนผมจะบอกความลับให้เว้ยทำไมผมต้องคาดผม ผมผมนะครับเป็นคนผมชี้ฟูมากแล้วทีเนี้ยดูดิ โอ้โห